สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอสวยนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดสามีนะคะ ก็เลยจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ เขาบอก <laughs> ตอนแรกเราก็แบบว่าตั้งใจว่าจะชิลอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วทีนี้เพื่อนเขาก็ดันโทรมาชวนว่า มากินข้าวบ้านฉันไหม แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขารู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขานะคะ แล้วก็ เราก็เลยจะทำ อะไรนะปลาผัดชาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินไหมนะ เดี๋ยวเราจะไปทำที่ครัวบ้านเพื่อนนะคะ ก็คือจะบอกว่าครัวเขาสวยมาก เราชอบครัวบ้านเขามาก คือแบบ บ้านจะยังไงก็แล้วแต่ แต่เราเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอาหารเนาะ เราก็แบบว่าเฮ้ยพอไปเจอครัวเขาอะแบบมันสวยมาก เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าครัวเขาจะสวยไหมเนาะค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ วันที่ 13 วันสงกรานต์นะคะ เป็นวันเกิดแฟนนี่จำไม่ยากเลยนะคะ ถ้าจำไม่ได้นี่แบบ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน ตอนนี้นะคะก็กำลังรอรถไปบ้านเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่า มารยาทในการไปเยี่ยมบ้านคนไปหาคนนะคะ ที่นี่นะคะเขาต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังเนาะ สปริงโรลค่ะ วันนี้เราเอาสปริงโรลมา ไมเคิลจะทำอะไรนะ
อะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไก่ I try Happy birthday Michael.
Not my birthday.
<laughs> His birthday. <laughs> What do you want to ask?
Have you done
It's so small, huh?
ครัวสวยมากเลย ครัวสวยมากเลยนะคะ
And now I can
See, that's 30 years of
Taste.
What is this? Oh, vinegar.
Special oil, huh?
This
Wok oil.
Wok oil. Wow. What?
Mach ich nicht. Soll ich eine machen? Das langt. Eins langt. Da haben wir das andere Zeug noch.
Yeah, one enough. Remind me to ice cream. Ice cream, the one they have, right? <laughs> Make frozen and then.
เจ้าของวันเกิด
You must blame
เจ้าของวันเกิด
Ja, mit dem Ich habe das auch. Der normale Keramik, eben, das Mit dem Wok, der wird gar nie genug heiß. Kannst nicht mehr.
Mix und kaufen kannst.
Ah. Also gut, jetzt even this Thai wok vegetable.
อือหือ
Mix, yeah, you can buy. Quick. Thank you.
I read an article that some Chinese company built 5,000 containers and they were up, I think, in a day.
ว้า
I mean, shipping.
So who's hungry? Who wants a bit more? And
That's enough for now. I'll take some more later. I want to make sure everyone gets a little bit of fish. You didn't eat all the vegetables, I guess.
No, just leave me.
You can eat more, don't worry.
Light.
We're going to wait until the dining room table comes before we decide.
ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็กินข้าวกันแล้วก็ นั่งดื่มนั่งคุยกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะแบบว่า ไปล่องลอยต่อแล้วนะคะ ก็จะมาแบบฝากคลิปกันไว้แค่เท่านี้นะคะ วันนี้ก็จะบอกว่าไม่มีสาระอะไรเลยเนาะ ก็แค่มา พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศบ้านเพื่อนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะว่าวันหยุดหรือว่าวันที่เขาเชิญเรามาบ้านหรือว่ามาเที่ยวบ้านเพื่อนเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ส่วนมากก็จะมีแบบว่า นี่นะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ แค่นี้เองเนาะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ ดื่มๆกันพูดคุยกันตามประสาแบบว่าเพื่อนฝูงทั่วไปเนาะทำไถ่สารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็กินเมาส์มอยกันแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะนี่นะคะ เพื่อนก็ทำป้าย Happy Birthday ให้สามีด้วยนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะอย่างที่เราบอกไปนะคะว่า เราอาจจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมารยาทในการไปเยี่ยมบ้านคน การที่เขาเชิญเราไปบ้าน เราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไว้คอยติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ